ฮัลโหล ฮัลโหลครับทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ เอาจริงๆอ่ะ อันเนี้ย EP ที่ 4 แต่ว่า EP ที่ 3 นั้นผมอัดไปแล้วนะครับ แต่ว่า ลืมเปิดไมค์ ผมก็เลยว่า เปลี่ยนจาก EP นั้น เป็น EP ที่ 3 เป็น EP นี้เป็น EP ที่ 3 ดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ EP ที่แล้วคือว่า ผมไปสำรวจถ้ำนี้มานะครับถ้ำนี้แล้วก็ได้เหล็กนิดหน่อยครับ แล้วก็ไปสำรวจถ้ำฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ด้วย ก็ได้เหล็กนิดหน่อยครับ แล้วก็ถ้ำฝั่งไกลๆนู่นครับ แล้วก็ระหว่างทางกลับผมก็เจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะครับ นั่นแหละครับ มันก็ไกลอยู่นะครับทุกคน ก็ โอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้กันนะครับ มาดูครับมาดู เอ้ย อ๋อไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ ไม่ นึกว่าเผาเหล็กไว้นะครับ ก็นี่ครับ ของที่เราได้มาก็จะมี นี่ครับ เกาะม้านี่เลย เอเมอรัลด์นะครับ ผมเอาไปแลกมานะครับ ตรงไหนอีก ไม่น่ามีแล้วนะครับ น่าจะได้แค่นี้แล้วครับ แล้วก็ได้เหล็กมานะครับ โอ้โห เยอะเลยครับเหล็ก นี่ เหล็กน่าจะชุดกว่าๆนะครับ นี่ครับ เหล็ก เดี๋ยวเราค่อยว่ากันดีกว่าเหล็ก เหล็กไม่รู้นะครับว่าจะเอาไปทำอะไร เยอะนะ <laughs> สิ่งของที่จะทำนะครับ มันเยอะ ก็เลยว่าไม่รู้นะครับ ครับ EP นี้ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ มาทำฟาร์มกันดีกว่าครับ ไหนๆก็มีเหล็กแล้วครับ เดี๋ยวครับ ถังน้ำ ก็ทำฟาร์มกันดีกว่า ผมลืมบอกว่าผมไปสำรวจหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะครับ ได้ฟักทองมาด้วยนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ครับ 2 ลูกนะครับ นี่ไง 2 ลูก โอเคครับ เดี๋ยวรอเนี่ย รอพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มฝั่งนี้นี่แหละครับ นี่แหละครับ ข้างๆ ฟาร์มนี่แหละ เว้นไว้สัก2บล็อกนะครับ เดี๋ยวนะ มันก็ทำฟาร์มใหญ่ไปเลยดีกว่าครับ หรือว่าเอาฟาร์มแบบชั่วคราวก็ได้นะครับ ฟาร์มชั่วคราวก่อนก็ได้ครับ ทำแบบนี้ ฟาร์มใหญ่ไปเลยดีกว่าครับ ไหนๆก็ทำแล้ว ทำฟาร์มใหญ่ไปเลยครับ ก็ เว้นไว้2เนาะ ปุ๊บ แล้วก็1 2 3 4 อันนี้เป็นน้ำครับ โอเค แล้วก็1 2 3 4 นี่ครับ โอเค มันก็จะกินที่ประมาณนี้ครับ กินที่ประมาณนี้ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ฟักทอง เดี๋ยวเรามาปลูกแถวๆนี้ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา ไปครับ นอน ใช่เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานสิ EP ที่แล้วนะครับ ผมได้ไปเจอปลาโลมามาแล้วผมเอาปลาให้มันกินไง แล้วมันพาผมไปนี่ทุกคน เนี่ยมาเจอเนี่ยมันพาผมมาเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร ดูกันตรงไหนเอ่ย แถวนี้เนี่ยนะครับแถวนี้แหละ นี่มันอยู่ข้างล่างนะเจอละลางๆครับไปอีกนิดนึง นี่ครับนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคืออะไร ผมสำรวจไปนิดเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูเพิ่มกัน เร็วๆรีบลงปั๊บ นี่ครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร จะตายจะตาย โอ้ยเกือบไปครับ เสียดายนะครับ EP ที่แล้วโอ้ คลิปที่แล้วนะครับ เสียดายจริงครับเสียดายจริง ไม่เป็นไรครับ ไปครับ ไหนเอ่ยบ้านเรา นู่นนะครับ ทางนู้นทางนู้น ไปฝั่งนู้นนะครับทุกคนเจอวันวิลเลจเจอร์ฝั่งนู้นแหละแถวๆนั้นแหละ ผมก็ได้นี่ตำแหน่งไว้อยู่นะครับแต่ว่าผมต้องเปิดดูแต่ว่าไม่เป็นไรครับ EP หน้าแล้วกันครับเดี๋ยวจะ ไปเอามาไว้ที่บ้านนะครับ แต่ว่าต้องเคลียร์ต้นไม้พวกนี้หมดก่อนครับ ถางป่าก่อน เฮ้ยไก่ เฮ้ย จริงดิมันไม่โดนนี่หรอไม่โดนกินหรอ นี่ครับมาไหนๆก็ไหนๆแล้วไปครับเอาเหล็ก เหล็กเหล็ก นี่ครับเหล็ก แล้วก็มาคราฟเลย ถังน้ำถังเดียวพอครับ ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ โอเค ตามกันเลย แล้วก็ เอาไปเทจากนั้นก็4นะครับ1 2 3 4โอเคครับ4โอเค โอเคครับเอาเหล็กมาคราฟกันเลยดีกว่า มีไม้ไหมนี่ไม่มีครับ ไม้ไม้ไม้ ไม้สติ๊กนี่ผมว่าเยอะอยู่นะ แต่หายไปไหนแล้ววะ น่าคิดนะ หรือว่าผมมองไม่เห็นวะทุกคน ไม่เป็นไรเอานี้เลยก็ได้ครับ เอ้ามันคาไม้ติ๊กไม่ได้เหรอนั้นอ่ะ <sighs> บ้านะมันคราฟได้ ครับต่อไปก็ เอ้ยผมว่านั้นไม่ต้องใช้อะไรเยอะก็ได้นะ ต้องคราฟเองเลยเหรอนี่ไง เอาสองอันก็ได้ครับ โอเคแค่นี้พอละ ส่วนพวกเหล็กที่เหลือก็เดี๋ยวไปทำชุดเกราะกันนะครับ โอเค อันนี้ก็เก็บไว้นะ อิจฉาม้าจริง <laughs> อิจฉาม้าจริงไรจริง มีชุด เกราะเพชร ไปครับทำไปเรื่อย โอเคครับบายบาย โอเคครับ ก็ได้นี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไป ทำอะไรอ่ะอ๋อ รู้แล้วผมทำอะไร อยากได้กระจกสักอันหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บเกี่ยวนี้กันครับ อะไรเต็มไปหมด
ตรงนี้มันก็จะลำบากนะครับเนี่ย แป๊บนะแป๊บนะ สี่อันนั้นแบบมันต้องเลือกสี่หรือว่าชุดหนึ่งลูกสี่ไม่รู้สิเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค เอาเสียแล้วนึงเลย เอามาหนานะต้องลงอีก นี่แหละที่ผมไม่ชอบก็อย่างนี้แหละนะครับแรกๆเรายังขาดแคลนอยู่ ได้ยัง
ได้แล้ว โอเคทุกคนมาแล้ว ผมก็ได้เอาไปปลูกนี้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็ช่างมันครับว่าเราทำอันนี้ได้ ใช่ไหม อ่าฮะต้องสีนี้ อ่าฮะ อ่าฮะเฮ้อโอเค โอเคหมดพอดีทุกคนเอ้ยมันเท่าเดิมป่าวะไม่เนาะ นึกว่ามันเท่าเดิม เดี๋ยวไว้ไฟกับ skeleton ทุกคนเอาไหมเอาเลยละกันคืนนี้แหละ ไหน เอ๊ะผมอยากได้เชือกวัดแต่แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปดูก่อนมีอะไรแลกบ้างเนี่ย ถอยดิใจแรกเนี่ย ฟักทองอย่างนั้นเหรอผมว่าเม็ดเราไม่พอใช่ใช่ หรือว่าพอวะทุกคนเอามีแค่ไหนเอาแค่นั้นก่อน ขอเชือกขอเชือก เกลืองมองเกลืองเหรอ เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวโดน <laughs> ขอก่อน อันนี้ไม่แหล่ทุกคนน่าจะเป็นแตงโมเนาะไม่ใช่แตงโมฟักทองสิ เป็นแตงโมสีดำ ไหน นี่ซอมบี้ทุกคน ซอมบี้โอ้โอเคเจอละ โอเคเจอละ โอ้ยอะไรเราเฮ้ย ตีจนจะตายไอ้นั่นก็ยิงไอ้นี่ก็ตี สวย นั่นแหละ โอเคครับได้เรื่องอยู่ ยังไงตัวนึง ได้เรื่องอยู่นี่ทำไมแล้วระยะจูบเลยครับจังหวะเนี้ย ผมไม่อยากสู้ตัวเดียวอ่ะตัวเขียวเท่านั้นแหละ ที่เหลือผมว่าผมไหว แต่ตัวเขียวผมว่าผมไม่ไหวอ่ะ อย่าเข้ามาใกล้นะ monster ไม่เอานะอย่ามาบึ้มเดี๋ยวนี้นะไม่ชอบ <laughs> ใครชอบล่ะโดนบึ้ม ครับ18อันสวย ได้นะ18อัน หมด มึงนะ ระหว่างสู้ก็โตเร็วๆ โอ้ได้เพิ่มมันเดียวเองเหรอโอ้โห กว่าจะเต็มนะทุกคน นั่นไงวื้มอีกแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันดินเราเยอะอยู่ครับ ไหนอีก โอ้ทุกคน เดี๋ยวนะด้านบนมันคืออะไรวะทำไมมีแสง เดี๋ยวนะขอดูหน่อย ทำไมมีแสงเอ่ยอ๋อเฮ้ยนี่เหรอ ทุกคนมันอยู่ใกล้บ้านเราเองนะ แต่เราไม่รู้ เฮ้ยทุกคนหรือว่าอันนี้วะที่ผมมาสำรวจอะ อยู่หลังบ้านผมเองนะ จะบอกให้รู้ <laughs> มันอยู่หลังบ้านผมเองขอนอนหน่อยขอนอนหน่อย monster ดู monster อีก เอ๊ะมองทำไมวะฮะ เฮ้ยไอตัวนี้นี่ มันไปแล้วมันไปแล้ว เออ เฮ้ย เออว่ะ เฮ้ยผมไม่รู้จริงๆทุกคนไม่ได้แบบอะไรนะเนี่ย จริงนะเฮ้ยทำไมไม่รู้อ่ะ งงเหมือนกันใกล้ๆบ้านเราเองนะ ผมไม่เห็นแสงไฟนะผมไม่รู้นะเนี่ย ถ้าเราอยากให้มันมีไอ้นี่เพิ่มใช่ไหมเราต้องสร้างบล็อกอาชีพกับ ใช่ไหมวะ เฮ้ยโอ้โหแครอทก็มีนี่ไงนี่ไงที่หมักหมูอันนี้แหละอะ ทำให้ดูนะ ไม่ต้องทำอีกว่าเปลือง เราแค่เอาใส่ใส่ใส่เข้าไปนะครับอะไรก็ได้ เราได้2ฟาร์มแล้วนะครับ เอ้ยหรือว่าอันนี้แหละที่ผมมาหา อันนี้ป่าวะ แป๊บนึงนะผมต้องไปตรวจกล่องก่อนถ้ากล่องหายแสดงว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ออกไปออกไป โอ้ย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 แล้วทำไมต้องตีไอ้เหี้ยกู โอ้ย4 เม็ดเดี๋ยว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  เมื่อกี้เราช่วยนายนะเว้ยเฮ้ย โอ้เดี๋ยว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  โหนั่นแหละนี่แหละน่าจะอันนั้นแหละครับแล้วก็ EP ที่แล้วไม่ใช่ EP ที่แล้วสิคลิปที่แล้วไปสำรวจแถวๆนี้แหละ โกเลมไม่ไหวแล้วทุกคน มันตีผมอ่ะโอ้โห ทีนึงอ่ะหลุดหวบเลย มันเกินไป มานี่มามานี่มา มานี่มา มาดิมาดิโอ้ยไม่แลกไม่แลก <laughs> อะไรวะตีซอมบี้ให้มันก็ตีเราโอ้ อะไรวะไม่เข้าใจ อะไรวะฮะ อะไรอ่ะงงดีอย่าไล่ โอ้โห เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ รอแป๊บถ้าจะเอาใช่ไหมขอเหล็กเลยแล้วกันถ้าทำอย่างเงี้ยก็ ถ้าทำอย่างนี้ก็ขอเหล็กเลยแล้วกัน มีลูกธนูปะเนี่ย4ลูก งง งง 4ลูกจะตายป่ะไม่รู้งง มองอีกอ่ะมาดิมา ก็ลงมาดิ ก็ลงมาลงมาเอาดิอยู่งั้นแหละตีฟรีเลย ผมไม่ได้ทำร้ายใครก่อนนะครับทุกคนทุกคนก็เห็นกันอยู่อะ มีอะไรเราแลกมั่งอันนี้เราไม่มีอะ แต่ไหนๆก็มาแล้วทุกคนถึงจะใกล้บ้านเราก็เถอะขอแครอทหน่อยได้ไหมอะ นี่แหละที่ผมพูดถึงอะ เนี่ย NPC พวกนี้แหละที่ผมพูดถึงแต่ว่าผมไม่ได้มาสุดนี่ไง โห งงเลยอยู่ใกล้บ้านเราขนาดนี้ทุกคนแล้วผมก็กลับมาอ้อมไปนู่นทะเลนู่น เดินมาใกล้นิดเดียวก็ถึงโอ้ โอ้ ขอนิดเดียว ไม่ห่วงหรอกมั้ง เนาะ ถ้าสบายแล้วทุกคน เราจะเพาะพันธุ์ NPC ก็ง่ายๆแล้วเนี่ยทีเนี้ย มีแกะแกะเราก็มีไม้เราก็มีโอ้โห อะไรหน้า <laughs> อันนี้ไงเดี๋ยวผมจะดูบอกผมตัวไหนมาแลกไว้ตัวนี้เปล่า ตัวนี้เปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่อีกตัวหนึ่ง ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ไม่เอ่ย เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิทุกคน สรุปมันใช่หมู่บ้านที่ผมมาเปล่าวะ ขอดูกล่องอีกหลายๆกล่องนะ ใช่ไหมหรือว่ามันมีหลายที่เอ้ยผมว่าไม่ใช่มั้ง ขอดูกล่องเลยดิ กล่อง เนี่ย เดี๋ยวนะงงว่ะ ไม่ใช่หรือว่า งงอยู่นะ <laughs> งงอยู่นะ อ้าวอ๋อเรามาเอากล่องนี้นะครับแต่ว่ากล่อง บ้านอีกหลังนึงนี่กล่องนี้เรายังไม่ได้เอา ติดไอ้ต้นนี่ ขอดูหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ไม่ใช่ว่ะอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะทุกคน นี่ไง โอ้ ผมโอ้โหได้เพชรมา2ก้อน โอ้แต่ก็อิจฉาม้าเหมือนเดิมอะ <laughs> ดูม้าดิ แหม เดี๋ยวเราเตรียมมาวางให้นะครับ นึงนะเดี๋ยวมาวางให้อ้าวแล้วกลับบ้านทางไหนอะเนี่ยอ๋อจำได้ว่า ขอแล้วกัน จำได้ว่า มันต้องเป็นข้างล่างนะครับที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ อันนี้เดี๋ยวนะ คืออะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวเตรียมมาวางให้ เดี๋ยวนะหาทางกลับก่อน อ่ะฮะไม่ใช่ทุกคนตรงนี้ไม่ใช่ทางกลับ แล้วนี่ก็เล็มมาทางนี้น่าจะแถวๆนี้แหละปลูกแครอทด้วยทุกคนโอ้ย มันฝรั่ง มองไม่เห็นอีกแล้วโอ้โห ได้3ฟาร์มแล้วเรา ทุกคน EP เนี่ยทำฟาร์มนะครับ ดีเลยมันฝรั่งด้วย อ้อยแล้วก็มีเนาะ ดีเลยทุกคนโอ้โหโคตรดี โอ้ดีจัดนี่ไงนี่ไงนี่เรามาทางนี้ ตกไปสิ <laughs> นี่ครับทุกคนเรามาทางนี้ ที่ทุกคนแม่งโคตรใกล้บ้านเรา เดี๋ยวเราทำฟาร์ม3ฟาร์มนี้นะครับไปลุย ก็เว้นไว้สัก นี่กันเว้นไว้1บล็อกนะครับวางรั้วอ่ะ1 2 3 4 5วางน้ำ โอเควางน้ำนี้ โอเค ต่อไปนี้น่าจะทำ ยื่นออกไปข้างหลังหรือข้างหน้ามาดิ น่าจะเป็น ข้างหน้านะครับ โอเคตรงนี้เป็นฟาร์มแล้วกันเดี๋ยวบ้านเราค่อยว่ากันทีหลังครับไม่ต้องมีบ้านก็ได้นะจริง <laughs> นี่นะครับปั๊บเว้นไว้1 1 2 3 4 1 2 3 4เอ้ยพอดีเลยทุกคน1 2 3 4ครับ โอ้โหโคตรดี โอเค ไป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 ลุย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  อ่ะลืมอีกแล้ว โอ้ของก็จะเยอะๆหนะครับช่วงแรกๆมันรกนะครับไม่ได้เยอะหรอกมันรก เรียบร้อย แล้วพวกนี้เราก็ค่อยๆขยายพันธุ์ไปครับ ไปลุยเลย 1 2 3 4 1 2 3 4 โอ้พอดีเลยทุกคน ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยดินมาใส่แล้วกันครับ ดูสิ เนี่ย เดี๋ยวค่อยดินมาใส่ตรงนี้แล้วกันครับ 1 2 3 4เรียบร้อย ไหนขอเก็บของหน่อยสิ อันไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ย ดินก็มีนะ อ๋อ เราทำหินเลยก็ได้ครับทุกคน โอ้โห โอ้โห ของนี่มันรกจริงๆ เบอร์รี่เหรอ ใช่ไหม ช่างมันครับ ดอกไม้นี่ เราไม่ได้ตั้งใจนะโกลิม นายมาฟาดเราก่อน เราได้เพชร เราได้เหล็กมา อันนี้ก็เอาค่อยว่ากัน อ่านมา โอเค โอเค แค่นี้แหละทุกคน โอเคครับผม part นี้ไม่น่าจะเสร็จนะครับ เราน่าจะเอาแค่ น่าจะได้พรวนดินไว้ก่อนนะครับ หรือไม่ก็ปลูกสักนิดสักหน่อยนะครับ น่าจะยังไม่ได้ล้อมรั้วนะครับ โอเค ไปไปไปยาวๆครับ อาหารทุกคน มันติดกันว่ะ ผมว่ามีปัญหาแน่ ถ้าติดกัน มันติดกัน เออว่ะ ใช่ เดี๋ยวเราขยับหลุมมาทางนี้ก็ได้ครับ ผมว่ามันไม่อยากให้มันติดกันนะครับ ตรงนี้ก็ได้ โอเค โอเคครับ แล้วก็อันนี้ 1 2 3 4 โอเคครับถอดถอดถอดโอ้ อ๋อถอดก็มีอยู่โอ้ตาเนาะ ตายตายตายทุกคนอะไรก็ไม่รู้ตา หนึ่งสองเอาเห็นไหมนะหนึ่งสองสามสี่ เจริญ โอเคทุกคน ไหน ดิน โอเค ทำแบบนี้ก่อนนะ ทำแบบนี้ก่อน ทำแบบนี้ก่อนโอ้ไม่ใช่ ทำแบบนี้ก่อนแล้วก็ กระจกกระจกกระจก อาจารย์นี้นะครับใช่ด้วย แล้วก็กระจกก็มา เอาสองชั้นเลยนะครับกระจก เราจะได้ไม่กระโดดนี่ไงเรียบร้อย สวยงามแล้วเดี๋ยวเราปักท็อตนะครับ นี่ไง นี่ นี่นี่โอเค อ้าวไม่เป็นไรด้วยดีว่ะ เราปักท็อตก็ปักอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ปักเปลืองๆไปเลยครับ มีเยอะอยู่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ มือผมมันชอบไปโดนนะครับ ไม่มีปัญหาจริงๆด้วยทุกคน นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยไปนอนพักก่อนครับ โอเคครับมาถ้าเป็นไปได้นี่ผมไม่อยากสร้างบ้านไม้นะทุกผมอยากสร้างบ้านหินเลยอะ ก็ตอนฟ้าผ่านะ โห ไหม้หมดเลยนะครับฟ้าผ่าเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยครับ แครอท โอเคลุยเลยครับปลูกแครอทเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราขยายพันธุ์เรื่อยๆนะครับโอเคต่อไปมันฝรั่งเลย ใช่ไหมน่าจะเรียกมันฝรั่งนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรวะทุกคนที่มันแดงๆอ่ะ ไม่รู้สินะผมไม่รู้โอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่ะ เรียบร้อยละ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเลี้ยงหมูกันดีกว่า แต่ว่ายังหาหมูไม่เจอนะครับ โอเคกระดูกเราได้มาเนาะ กระดูกเนาะโอเค ไหน ป้อนป้อน ป้อนละ ป้อนละ ป้อนแล้ว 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 ป้อนป้อนไปหมดครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ EP นี้ผมว่าก็โชคดีอยู่นะครับ เหมืองอ่ะผมยังสำรวจไม่หมดนะครับเพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ย โหมันน่ากลัวซะเหลือเกินเพราะว่าของเราก็เต็มตัวด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปใหม่นะมันใกล้ๆนี่เอง เรานี่ไงเดินมาทางหมู่บ้าน NPC ก็ทะลุนู่นเลยครับ <laughs> ง่ายๆอ่ะทุกคนตอนนั้นผมก็โอนอ้อมไปนู่นนะครับอ้อมป่าเนี่ยไปเนี่ยตรงทะเลทรายเนี่ยไปอ่ะ ไกลมากครับแต่ว่าโอ้ไม่เป็นไรครับ ก็ น่าจะพอเท่านี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็มาทำฟาร์มนะครับแล้วก็ไปเจออะไรด้วยครับ ก็เป็น EP สั้นๆนะครับทุกคนจะได้ไม่เบื่อนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ